ตรงธีมงาน
นี่ว่าคอโล่งนะ
โชว์อ้าว นี่แสงใครวะ หนูถือให้ไหม
อ่ะ
ไหมเดี๋ยวหนูถือให้ไหม
ไม่เป็นไร คุณจะถามไปเลย
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เออ
วีเล็บสีเหลืองสวย
เก็บรายละเอียดยันเล็บเลยเหรอ
เปล่ามันบังพอดีแล้ว
มาโอเค
โอเคนะ
เอาอันนี้ โอเคเอาวันนี้เบสมาเข้าชิงรางวัลเป็นไงบ้างคะ
ใช่ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่มาร่วมงานแบบแบบนี้ที่แบบประกาศรางวัลแล้วแบบ
อืม ค่ะ
เป็นงานใหญ่แบบพรมแดงใหญ่มากยาวมากอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาเดินค่ะก็ตื่นเต้นค่ะ
เออ ตอนได้ทราบข่าวว่าตัวเองได้แบบได้ชิงรางวัลความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็คือก็บอกแฟนคลับนะว่าแบบไม่ต้องโหวตกันเยอะหนูเกรงใจอะไรแบบเนี้ยเออเพราะว่าคือเราก็แบบไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรวงการบันเทิงเขาประมาณไหนอะไรเงี้ยเรายังไงก็ได้อยู่แล้ว
เออเออจริงๆมัน
ใช่หนูยังไงก็ได้
มันเติมเต็มกำลังใจให้เบสยังไงบ้างกับรางวัล
จริงๆเหมือนเปิดประสบการณ์มากกว่าค่ะเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ออกมาเดินพรมแดงหรือมาออกมาร่วมงานเราก็คงจะอยู่แต่หน้าจอ
ค่ะ
ยูทูบ อะไรเงี้ยอันนี้ก็เปิดประสบการณ์ค่ะทำให้เราได้รู้ว่าแบบเฮ้ยมีดาราคนนี้คนนั้นอะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นดี
เราคาดหวัง
เตรียมส
คาดหวังกับรางวัลที่เอ่อที่เข้าชิง
ไม่ค่ะสบายๆค่ะสบายมาก
เตรียม speech ได้ไหมคะ speech บนเวทีกล่าวแบบว่าเออ ขอบคุณขอบคุณอ่า
แบบคำพูดอะไรเงี้ยเหรอ
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ค่ะก็เดี๋ยวพี่รอดูหนูก็พูดไป
ต้องน้ำตาไหลนะคะ
เหรอเขาต้องน้ำตาไหลกันเหรอคะ
เออน้ำตาไหลด้วยจะได้ซีนเอออะไรอย่างนี้เลย
แกล้งแกล้งหนูปะเนี่ย
อ่ะก็ฝากฝากขอบคุณมายาวอร์ด
ค่ะขอบคุณทางมายาอวอร์ดมายาทีวีอวอร์ดนะคะที่ชวนเบสมาร่วมงานวันนี้แล้วก็เห็นมีให้ลุ้นรางวัลด้วยก็ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ อ่าอ่ะตอนนี้คือโสดและสวยมาก เออหลายคนชมว่าโสดและสวยจัง
เราก็ดูแลตัวเองค่ะเพราะว่าว่างว่างก็เลยดูแล
อ่าทำไมคะตอนตอนไม่โสดมันไม่ว่างเหรอคะหรือว่ายังไง
อยู่กับแฟนไง
อ่า แล้วตอน
เราเป็นผู้หญิงติดแฟนอะไร
อ่าการดูแลตัวเองของเบสคือต้องยังไงคะมันต้องมีเวลาขนาดไหน
หนูตื่นมาออกกำลังกายทุกเช้าอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
อืม
ก็ออกกำลังกายแล้วก็แบบดูแลผิวอะไรเงี้ยทาคงทาครีมขัดพงขัดผิวอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ่าเพื่อเพื่อใครด้วยไหมคะเพื่อคนที่จะเข้ามาใหม่ด้วยไหมคะ
ออกหนัก
เพื่อเขาด้วยคนใหม่ก็ต้องแบบภูมิใจที่มีแฟนเป็นเรา
เออ
ออกหนักกว่าเดิมไหม
ฮะ
ออกนะออกไหมออกหนักกว่าเดิมไหมออกกำลังออกกำลังกายอ่ะ
ก็ก็ค่อนข้างก็คือแบบทุกวันเลย
เอาซิกแพคเลยไหมกะเอา
แล้วก็ขัดผิวอะไรเงี้ยก็ทุกวันเลย
กะเอาซิกแพคเลยไหม
เราก็ไม่ได้กะจะให้เป็นกล้ามขึ้นขนาดนั้นแต่ว่าก็ให้ดูดีขึ้นอะไรเงี้ย
อืม อ่าทำไมรู้สึกว่าต้องให้คนใหม่เขารู้สึกว่าภูมิใจในเป็นแบบมีแฟนเป็นเบส
เราต้องพัฒนาขึ้นไงเออต้องพัฒนาขึ้นเขามาคบเราแล้วแบบเฮ้ยเราก็ต้องพัฒนาด้านความคิดทัศนคติรูปร่างด้วยหุ่นด้วยอะไร
อ่า อืม
ความแซ่บก็เพิ่มขึ้นเป็นร้อยนะ
เงี้ย เออค่ะ
จากสิบเพิ่มเป็นร้อย
ตอนนี้โสดนะก็แซบได้
อ่า จริงๆแล้วสเปคแบบหนุ่มๆอะมันเปลี่ยนไปไหมอะครับเบส
เหมือนเหมือนเดิมค่ะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนก็คือจริงๆหนูไม่ได้มีสเปคตายตัวนะแค่แบบเออคุยกันรู้เรื่องอะไรเงี้ยนิสัยดีอะไรเงี้ยก็โอเคแล้ว
อืม
เออแต่พอเราแซ่บเราก็โดนเจอคนแซะเราว่าทำไงบ้างอะ
เหมือนเราแบบประชดรักเปล่า
ปกติค่ะปกติ ปกติค่ะเป็นเรื่องปกติมากเพราะว่าเราเป็นผู้หญิง
อืม
เราก็ต้องโดนอยู่แล้ว
จริงๆเบื่อไหมกับการที่แบบว่าคนอาจจะจับตามองว่าพอเบสทำอะไรก็ผิดไปหมดมันมีจะมีคนที่มองอีกมุมหนึ่งเสมอ
คือก่อนหน้านี้เราโดนมาหนักมากช่วงปีที่แล้วอะไรเงี้ยที่แบบไปออกรายการแล้วก็โดนอะไรเงี้ยทำอะไรก็โดนไปหมดซึ่งตอนเนี้ยคือมันเหมือนกับความรู้สึกเรามันมันอยู่ตัวแล้วมันมันเข้าใจแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็คงไม่มีอะไรหนักเท่าปีที่แล้วแล้วแหละ
เออ อะฮะ การการเข้าใจของเรามันมันเริ่มต้นด้วยอะไรอะครับเบสการที่ไม่ไปอ่านหรือว่าที่จะแบบ
ก็ยังอ่านนะ
อา
เวลาหนูว่าเชื่อว่าทุกคนในงานเนี้ยก็ต้องดูตัวเองเดินพรมแดงแล้วก็อ่านคอมเมนต์หน้าอะไรอย่างเงี้ยนิด
อะฮะ
อา
นึงคือหนูว่าเป็นเรื่องปกติของมนุษย์หนูว่าเราอ่านแต่ว่าถ้าใคร
อา
แบบว่าเราเราก็ไปอ่านคนที่ชมเราอะไรเงี้ย
มัน ignore ได้จริง
เออ
ๆเหรอเบส
นิดๆหน่อยๆ
มัน ignore ได้จริง ๆ เหรอ เวลาเจอคำ คำคอมเมนต์ที่ไม่ไม่ดีอะ
เราไม่ได้ ignore นะถ้าเขาบอกว่าเราอ้วนอย่างเงี้ยเราก็ลดน้ำหนัก
อ
เออแต่ว่าถ้า
เออ
า
ด่าแบบว่าเราไม่สวยอะไรเงี้ยเราก็ส่องกระจกที่บ้านอะไรเงี้ย <laughs> ว่าจริง
เออทำไมครับ
<laughs> ทำให้สวย
แต่ว่าถ้าส่องแล้วแบบก็ดูดีนะก็ไม่ได้ไม่สวยขนาดนั้นก็ข้ามไป
แสดงว่าเลือกคำคอมเมนต์ที่แบบว่ามีเหตุผลจริง
ใช่ค่ะก็แบบอ่านแล้วก็แบบพิจารณาเองอ่ะ
ๆแล้วแล้วแล้วมันมันไม่โกรธเลยเหรอครับเบสกับกับบางอันที่มัน
ไม่ไม่หนูผ่านมาผ่านมาหนักมากเลยค่ะปีที่แล้วปีนี้ก็เลยแบบไม่ค่อยเท่าไหร่
อืม
อืมมัน
ยากไหมกว่าจะผ่าน กว่าจะผ่านมาที่เจอหนัก ๆ แล้วกว่าจะข้ามมันได้ จะผ่านมันมาได้
ยากยาก
อืม
ก็ก็หนักเหมือนกัน
มันมันจะเป็นการเปิดโอกาสหรือเปล่าเบสเพราะเบสบอกว่าเบสไม่โกรธเลยคนอาจจะยิ่งถล่ม
เออเพราะเดี๋ยว
คนก็
หนักไปอีก
เดี๋ยวมากันมากัน
เลยมาอ่าน
เออถล่มไปอีก
เต็มเลยรถทัวร์มาจอดหน้าบ้านเต็มเลยทำไง
ไหนดูซิว่าไม่ไม่ไม่หนักไม่
ก็เบาๆค่ะเบาๆค่ะ
อ่
เบา ๆ
คอมเมนต์กันเบาๆ
า
<chuckles>
เออ
แต่ไม่ถึงขั้นฟ้องร้องอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อาจจะ
ไม่ไม่เคยไม่เคยเลยค่ะ
มีบ้างไหม เคยเคยเก็บไว้สถิ
เคยถามพี่ๆนักแสดงเหมือนกันว่าแบบมันได้เงินจริงเหรอคะอะไรอย่างเงี้ยเออไม่รู้อ่ะ
เคยแอบแอบแคปไว้บ้างไหม เจอคำแบบว่าวิจารณ์แรง
อันไหนที่แบบมันแรงมากอะไรเงี้ย
ๆ อะไรเงี้ยเผื่อไว้เผื่อจะได้
ไม่เคยไม่เคยเลยแต่ก็ถามอยู่ว่ามันได้เงินจริงเหรอคะใช้
ไม่เคยเลยเหรอ?
เออ
เวลานานอะไรเงี้ยถามเฉยๆแต่ว่าไม่เคยทำ
อา
เออเบสคิดว่าอะไรครับทำทำให้คนต้องแบบด่าเราได้ขนาดเนี้ยครับเบส
อืม
อืมอาจจะเป็นจริตหนูด้วยอะไรเงี้ย
อา
จริตเราแบบ
หรอ
เราค่อนข้างแบบตรงๆ
อืม เป็น
เออ
เรียวๆอะไรเงี้ยค่ะมันก็
คนตรง ๆ อะฮะ อา
เกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องข่าวแบบอาจจะแบบหนุ่มๆคนอื่นด้วยไหมเบสแบบอาจจะเรื่องหนุ่มๆที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยอาจคนอาจจะมองว่าแบบอุ๊ยออกตัวแรงบ้างหรืออะไรเงี้ย
เลยแบบ อาจจะด้วยอะไรเงี้ยหลายๆอย่างค่ะ
จริงๆมันมีผลกับการที่แบบเอองั้นปรับให้
อืม
drop ลงมาหน่อยไหมอะไรเงี้ยมีบ้างไหมในความคิด
ตอนนี้ก็ drop มากเลย แทบไม่ค่อยลงอะไรเลยถ้าใครตาม
อา
ไอ จี จะแบบหนูแทบไม่ลง story เลยด้วยซ้ำแบบ
อาเพราะว่าป้องกันเหล่านี้ด้วยไหมครับป้องกันคำพูดของคนอื่นด้วย
คือบางทีพอมีปัญหาแล้วแบบถ้าปัญหามันเล็กๆก็ไม่ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเป็นบางทีแบบเรื่องเล็กๆแต่ปัญหามันใหญ่จังอะไรเงี้ยเราก็จะแบบซีเรียสนิดนึงก็เลยแบบระวังตัวเอง
อืมอาขออนุญาตถามว่าคนอาจจะมองเบสว่าเป็นแบบผู้หญิงสายเปย์อะไรอย่างงี้
อ่า
ถ้าเกิดมีแฟนคนใหม่จะยังเปย์อยู่ไหมคะ
ก็เปย์นะ
อา
เออก็เปย์ <laughs> แฟนเราอ่ะก็แฟนเราอ่ะถ้าแฟนพี่อยากกินน้ำพี่จะเลี้ยงน้ำแฟนไหมล่ะ
พี่ให้หมดเลยทั้งครอบครัว
เห็นไหมล่ะ
ใจเย็น ๆใจเย็น
ใช่ ให้หมดเลยเออ
เห็นไหมล่ะ
แต่จริง ๆ
ก็ข้างรัก
เออ เห
ค่ะ
เราเป็นคนแบบนั้นจริง
รอ
ๆ เหรอเบส คือแบบสปอร์ตเลยแบบว่า เออ ไม่จำเป็นหรอกฉันเลี้ยงตัวเองฉันได้ ฉันเลี้ยงเธอได้ด้วย อะไรเงี้ย
มันก็ไม่ได้ให้ถึงขั้นหมดตัวแต่มันก็แบบไปกินข้าวอย่างเงี้ยเราก็เลี้ยงได้อ่ะเออ
อา อืมถ้าเขาอยากได้อะไรเช่นอยากได้รถ
อยากได้รถ
อ่าสักคันหนึ่งแบบ
ใหญ่ไป
ช่วงนี้แบบ
ใหญ่ไปอยากได้รถ
ใหญ่ไปหรอ
ใหญ่ไป
จริงความสุข
อะไรอะไรที่มันไม่ใหญ่
ความความสุข
แล้วถ้าแล้วถ้าเป็นพี่เอาซื้อให้ไหม
สำหรับเบส พี่ให้ได้ทั้งตัวพี่เหมือนกัน
หนูอาจจะก็ได้อาจจะดาวให้อะไรอย่างเงี้ย
หรอ
ความสุขของเรานี่คือการได้ให้ใช่ไหมได้ให้
ใช่หนูว่าเป็นแฟนกันมันปกติมาก
อ่า
ซึ่งหนูให้อะหนูก็ไม่ได้แบบจะเอาคืนหรืออะไรก็คือให้ก็คือให้ให้แล้วก็จบไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม มันมี limit ไหม
แต่บางคนจะมองว่าผู้ชายต้องเป็นคนทำหน้าที่นี้หรือเปล่า
อะไรนะคะไม่นี่
บางคนอาจจะมองว่าผู้ชายต้องทำหน้าที่นี้หรือเปล่าผู้ชายต้อง
คนก็จะมองเออ
แบบผู้ชายอาจจะต้องเป็นคนเปย์เป็นคนให้อะไรอย่าง
เปย์
ผู้ชายนะผู้หญิงทำไม่ต้อง
งี้
มันก็อยู่ที่เขาอะเราไม่สามารถพูดได้ว่าแบบพี่จ่ายอันนี้ให้หน่อยพี่ซื้อนี้
ทำ
อ่า
ให้หน่อยมันก็มันก็ไม่ได้ไงแต่ถ้าเขาอยากให้เราเราก็รับ
อ่าแต่ถ้าเกิดเราอยากให้มากกว่า
อ่าแต่
เออแต่เราดูเหมือนจะอยากให้มากกว่า
เราชอบให้อะเราชอบให้
<laughs>
แต่ไม่กลัวประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยใช่ไหม
เล่นแบบนี้เรา
ไม่ไม่ค่ะ
อ่า
เราก็ยังพัฒนาขึ้นเลยผู้ชายคนใหม่ต้องดีกว่าเดิม
แล้วเรามี limit ในเบสกันแบบการให้คนให้ของหรือว่าให้เงินใครแบบผู้หนุ่มสักคนหนึ่งี
ม ก็ไม่ได้แบบมีร้านให้ร้านขนาดนั้น
อ่า
เรากลัวหนุ่มๆจะเข้ามา
เราก็มี limit ของเราใช่ไหมเบส
ก็บอกอยู่ว่าให้ครึ่งนึง
ให้แสน
แบ่งกันคนละครึ่ง
ให้ห้าแสน
คนละครึ่ง
คนละครึ่ง
เดี๋ยวหาใหม่ครึ่งนึง
เรากลัวหนุ่มๆจะเข้ามาแบบเอ้ยหวังอยากเพื่อหวังให้เรา
เออ เพื่อหวังว่า ให้เราเปย์อะไรอย่างงี้
ไม่หรอกไม่หรอกเพราะว่าเท่าเท่าที่ดูแล้วเหมือนเหมือนคนไม่ได้แบบเข้ามาเพื่อหวังอย่างนั้นน่ะ
เปย์
อ่า
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดเขาดูข่าวนี้แล้วเขารู้สึกว่าเอ้ยเบสเป็นคนแบบนี้มาจีบเบสดีกว่าเป็นยังไงเบสจะ
เออทุกคนเข้าใจอ่ะ เราก็ดูคนเป็นอยู่
อ่าต้องยังไงครับเป็นนี่คือต้องยังไงคะ
เราก็ดูออกว่า
อ่
เออเขา
เอ้ย
า
มายังไงเขามารูปแบบไหนใช่ไหม
ค่ะเออเราก็ดูคนเป็น
ว่าหิวไม่หิวเงี้ยนะ
เออเราก็ดูคนออกอยู่
หิวไม่ อ่า
แสดงว่าถ้าเกิดคนนั้นมาเพื่อหวังเงินหวังอะไรจากเราอย่างเงี้ยเบสก็ไม่ให้ใช่ไหมไม่ยอม
คือก่อนจะเป็นแฟนอ่ะมันต้องเกิดการคุยกันอยู่แล้วตอนคุยอ่ะเราก็ดูออกประมาณนึงแล้วอะไรเงี้ย
อ่า คุยคุยกี่ปีถึงยอมเปย์คะ
กี่ปีอ่ะ
อ่า
ต้องเป็นแฟนอ่ะต้องมีสถานะแฟนอ่ะถ้าเมื่อไหร่เป็นแฟนก็ก็ให้ก็
อ่า
ต้องให้ให้คุณพ่อ
ให้ได้
อ่า
ช่วยสแกน
ทำไมพี่ไม่แบบเออมีคนมาเปย์น้องเบสหรือยังอย่างเงี้ย
อ่าอ่ามีไหมมีไหม
เอามีหรือยังมีหรือยัง
มีหรือยังอ่ะมีหรือยัง
โอ้ยใจเย็นค่ะไม่มีไม่มี
ไม่มีก็นี่ไงไม่มีไง
ไม่แบบถามแต่หนูเปย์เขาทำไมแบบเอ้ยเปย์หนูได้นะ
เออเราสวยรวยไง
อย่างหลาย ๆ คนจับตามองความสัมพันธ์กับคิวเทลป้าอะไรอย่างเงี้ย หลายคนก็ลุ้น
เป็นเพื่อนกัน
แต่เขาก็เปรยๆเหมือนกันว่าเออให้จริงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เปย์เหมือนกัน
ใช่คิวเทเขาใส่เปย์อยู่แล้วหนูไปกับคิวเทไม่ต้องพกกระเป๋าเลยนะ
อ่า
เออนี่ไงมีคนเปย์เราแล้วไง
คิวเทจ่ายให้หมด
เนี่
สุด
อ่า
ยคนเปย์เรา
ยอดมาก
อย่างนี้จะมีโอกาสลุ้นขึ้นไหมคะ เพราะเขาเองก็ไม่ได้ปิดไม่ได้เปิด
ไม่ค่ะเป็นเพื่อนกันเลยเป็นเพื่อนเลยใช่
อืม อ่ะโอเค
เป็นเพื่อนเลย
ไม่ถามไปก็ไม่ได้อะไรหรอก
อ่า
แรงเชียร์จากคนรอบข้างไม่มีผลเลยใช่ไหมแบบแฟนของแฟนคลับที่เขาเชียร์อะไรอย่างเงี้ยมีไหม
อ่ะ ตอน
แต่คนเชียร์มาก่อนหน้านี้นานแล้วค่ะใช่ก็ไม่เคยได้ผลนะ
อ่า อ่
ก็
ลุ้นไม่ขึ้น
า
ไม่มีโอกาสแบบผีผลักแบบ
เรียกว่าลุ้นไม่ขึ้น
หรือว่าให้มันเป็นความน่ารักแบบเพื่อนกันดีแล้ว
ว่าเออ
อ่า
ใช่ใช่เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
อ่ะตอนตอนนี้ ตอนนี้โสดสนิทไหมคะ
เออตอนนี้เออ
ไม่ตอบ
โสด
อ้า
เบสเลยนะโสดโสดสนิทไหมอ่ะโสดสนิทไม่โสดแสดงไม่โสด
ไม่บอกเท่ากับไม่โสด
โสด
อ่าโสด
โสดนะโส ด
แต่ไม่สนิท
โสด
แต่ไม่อยากบอกเฉยๆ
อ่าอันนี้เลิศโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เชียร์มวย
ไม่ที่ปากเลย
แรงเชียร์
โอเคไหนขอบคุณนะคะ